สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาแล้วบ้างเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว กดหนึ่งให้หน่อยค่ะ เพราะว่ามันไม่เหมือน Facebook เนาะ มันจะไม่แจ้งเตือนว่าใครเข้ามา ใครชื่ออะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนดูเข้ามา3คนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร เนื่องจากไม่โชว์ ทางเพจเขาไม่โชว์ว่ามีใครบ้างนะคะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม ภาพชัดไหม <laughs> ไม่มีใครตอบมาเลย เกิด
ได้ยินเสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม ภาพชัดไหม
สวัสดีค่ะ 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 คนดู 6,000 คนแล้ว <laughs> ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายกันเอ่ย 6 คนนี้ เสียงชัดไหมคะ ทักทายกันหน่อย ไม่มีใครคุยเลย น้องพิมพร สวัสดีค่ะ ไลฟ์มารัว คืออยากจะถามว่า บีมได้ทำ YouTube ไปเนาะ แล้วก็ หลายคนได้กดเข้ามาติดตาม แล้วทีนี้ บีมอยากจะทราบว่า บีมเหมาะกับแนวไหน <laughs> ชอบที่บีมนำเสนอแนวไหนออกมานะคะ ก็หรือว่าอยากให้บีมทำคลิปออกมาในแนวไหน น่ารักที่สุดเลยคนนี้ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อยากให้บีมนำเสนอคลิป ออกมาในแนวไหน เช่น อะไรอะเที่ยว วัฒนธรรม การแต่งกาย อะไรอีก ประเพณีอะไรต่างๆ อะไรที่มันเหมาะกับบีมบ้าง ก็ช่วยกันนำเสนอมานะคะ เพราะว่าตอนนี้บีมก็ยังหาตัวตนตัวเองไม่เจอเลยว่า เอ๊ะ จะนำเสนออะไรดี ให้มันเป็นแบบแนวของเราไปเลย เราไม่รู้ว่า ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า คนดูชอบแบบไหน นะคะ ป้าบุญ สวยคม ฮ่า สวยคม สวยคมจริงหรือ ขอบคุณค่ะ แนวน่ารัก แนวน่ารัก <laughs> ออกมาในแนวน่ารัก น่ารักก็ทำอะไรดีอะคะ ไม่รู้อะ จำแนกให้หน่อย แบบชี้ลึกกว่านี้ อย่างเช่น พาเที่ยว กิน อะไรอีกอะแต่งหน้า <laughs> แต่งหน้านี่ไม่น่าจะรอดนะคะ มีคนดูเมื่อกี้มีคนดู 6,000 คน ตอนนี้เหลือ 3,000 คน <laughs> ใครยังไม่ได้กดไลค์เพจนะคะ ช่วยกดไลค์ให้หน่อย แล้วใครยังไม่ได้กดติดตาม YouTube ของบีมนะคะ ก็ เข้าไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า beam channel ซึ่งชื่อมันจะเหมือนกันเลย ชื่อมันจะเหมือนกับเพจนี้ นะคะ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง ชอบคลิปไหนก็แชร์ออกไปให้หน่อยนะคะ เมื่อกี้เห็นเพื่อน เอ กดไลค์ให้ ขอบคุณค่ะ เอสบายดีไหม ตอนนี้เอทำงานอยู่ที่ไหนคะ พูดเรื่องอะไรดีอ่ะ ไม่มีใครคุยด้วยอ่ะ จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ เอางี้แล้วกันบีมจะไปแล้วนะ ใครที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ย้อนหลังนะคะ อยากให้บีมทำคลิป อะไรนะคะ ก็เม้นเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวบีมจะ กลับมาดูกลับมาอ่านทีหลัง นะคะ เดี๋ยวกันนะ คุณแดมบุญชูขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดคนนี้ ตอนนี้คนดูมาทั้งหมด5คนละ 5,000 มาละ 5,000 ไปก่อนนะคะ กี่นาทีแล้วเนี่ย เข้ามาไม่ถึง3นาทีมั้ง หรือเปล่า คนดูมาแล้ว7คน เดี๋ยวพิมพ์หน่อยดีกว่า ตามนี้เลยนะคะ ใครเข้ามา อยากให้บีมทำคลิป แนวไหน ทำคลิปแบบไหน นะคะ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อย บีมไม่รู้ว่า ทุกคนชอบแบบไหนที่บีมนำเสนอออกไปนะคะ คนดูไม่มา มาขาดขาดหายหาย <laughs> เดี๋ยวบีมไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใน Facebook นะคะ บ๊ายบาย